จอดแล้วก็ขี้สงสัยเข็มขัดนิรภัยเริ่มใช้ตั้งแต่เมื่อไหร่ เข็มขัดนิรภัยที่เราใช้งานกันอยู่ทุกวันนี้เขาเรียกว่าเข็มขัดนิรภัยแบบ 3 จุดครับ เริ่มใช้ครั้งแรกในปีคศ 1959 โดยติดตั้งครั้งแรกอยู่ในรถยนต์ Volvo รุ่น PV 544 ซึ่ง Volvo เนี่ยเขาก็ใจดีนะครับเขามองเห็นว่าเข็มขัดนิรภัยเนี่ยจะเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยทำให้การขับรถในโลกของเราเนี่ยปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เขาก็เลยสละสิทธิบัตรตัวนี้เปิดให้ทุกแบรนด์รถยนต์เนี่ยสามารถเอาตัวอุปกรณ์เข็มขัดนิรภัยไปติดตั้งอยู่ในรถยนต์ได้ ซึ่งเข็มขัดนิรภัยรูปแบบ 3 จุดแบบนี้เนี่ยใช้งานตั้งแต่วันนั้นจนถึงปัจจุบันเลยครับสำหรับประเทศไทยของเราเนี่ยมีกฎหมายบังคับให้มีการติดตั้งเข็มขัดนิรภัยในรถยนต์เนี่ยเริ่มต้นเมื่อช่วงปี 2531 ครับโดยมีความเข้มข้นในเรื่องของกฎหมายเนี่ยไล่มาเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องเลย ซึ่งณวันนี้เนี่ย 2568 เนี่ยประเทศไทยของเรามีกฎหมายออกมาแล้วว่าบังคับให้ผู้โดยสารทุกคนรวมถึงผู้ขับขี่ที่โดยสารอยู่ในรถยนต์ต้องคาดเข็มขัดนิรภัยทุกตำแหน่งไม่ได้จำกัดเฉพาะแค่คนขับเพียงอย่างเดียวครับก็โดยสรุปเลย Volvo เนี่ยเป็นผู้คิดค้นเข็มขัดนิรภัยเป็นเจ้าแรกของโลกตั้งแต่ 60 กว่าปีที่แล้วและเปิดให้ทุกแบรนด์รถยนต์เนี่ยใช้งานได้โดยไม่เก็บเงินครับ